ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ I am pimmie แล้วก็แกะกล่องของติ่งอีกแล้วค่ะ สวัสดีทุกคน สิ่งของที่เรารอคอยมาถึงแล้วจ้า เย้ เป็นของติ่งที่เรา รอนานที่สุดตั้งแต่เคยสั่งมาเลยนะ ขอขอบคุณร้านหยางมาก่อนเลยนะคะ เพราะว่า เป็นคนที่กดให้นั่นเอง ขอบคุณค่ะ สำหรับ สิ่งของที่เรารอคอยมาอย่างยาวนานก็ได้แก่ นี่ค่ะ อัลบั้ม TNT นั่นเอง เป็นอัลบั้มแรกของน้องๆเลยที่ออกมาเป็น physical แบบนี้นะคะ อยากจะบอกว่ารอนานมากจริง คือนับตั้งแต่วันที่เราสั่งจนถึงวันนี้ที่ของมาถึงมือเรานะคะ ก็คือ 5 เดือนเต็มๆ 5 เดือนทุกคน 5 เดือน ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอัลบั้มแรกของน้องๆ แล้วเราก็แบบว่าโหยปลื้มปริ่มใจยอดขายทะลุ 100 ล้านหยวนเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในอัลบั้มนี้จะมีอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ความจริงอัลบั้มนี้ เราก็ไม่ใช่คนแรกที่แกะนะคะ คือตั้งแต่ อัลบั้มออกมาใหม่ๆอ่ะ น้องๆ TNT นะคะ ก็ได้รีวิวไปแล้วเหมือนกัน ก็คือเจ้าของอัลบั้มรีวิวเองเลย แต่ทีนี้เราก็อยากจะเห็นของจริงเหมือนกันว่าจะเหมือนหรือเปล่า ตั้งแต่แรกเลยนะคะ แพ็กเกจ ปกติอัลบั้มทั่วไปใช่ไหมทุกคน เขาก็จะเป็นแบบกล่องแบบอะไรอย่างนี้ แต่ว่านี่ค่ะเรามาเป็นทรงถังป๊อปคอร์นนะคะของ TNT เพราะว่าด้อมเราก็ชื่อป๊อปคอร์นเหมือนกันเนาะ ก็เลยนี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นรูปช้างนั่นเอง แล้วก็ตรงฝาตรงนี้นะคะทุกคน จริงๆมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ใส่แผ่นซีดีอะติดอยู่ ปึ๊บ นี่แผ่นซีดีก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนร้านแพ็คมาก็คือ ใส่ซองมาอย่างนี้ นี่เป็นรูปน้องๆ7คน ซึ่งมันก็เป็นดีไซน์ที่เก๋ดีเนาะ มีแผ่นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแกะให้ดู ตามปกติแผ่นจะอยู่อย่างนี้นะคะทุกคน ฝาตรงนี้ก็คือเป็นที่ใส่แผ่นเลย มันเป็นดีไซน์ที่เก๋นะทุกคน แต่เราแอบรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อย practical ไปสักหน่อย ถือออกไปก็คือต้องเอาแผ่นออกไปด้วยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าไอ้ตรงนี้นะคะก็คือเป็นกระเป๋าได้ด้วย นี่ สวยงามมาก มีกระเป๋าจิ๋วมา ด้านในเป็นการ์ดนะคะ เป็นการ์ดชื่อของอัลบั้ม สำหรับอัลบั้มนี้จะมีเพลงทั้งหมด 8 เพลงก็คือ ตามนี้ ต่อมานะคะทุกคนนี่เป็น ซองอย่างนี้เป็นซองสีเหลือง ด้านในเขาจะมี โปสการ์ดมาให้เป็น รูปชุดนอนของน้องๆนี่ น่ารักอ่ะ อันนี้ นี่ เป็นการ์ดจิ๋ว เป็นการ์ดรูปน้องๆ7คนเหมือนกัน จะบอกว่าเซตนี้มีการ์ดเยอะมากจนไม่รู้ว่าจะหยิบอะไรขึ้นมาให้ดูก่อนดี แล้วก็อันนี้นะคะ คือ กระดาษ CMC ล้อเล่นทุกคน อันนี้คือเนื้อเพลงนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะแอบเหมือนกระดาษ CMC ไปหน่อยก็ตาม นางก็จะมาเป็นแผ่นๆสีๆอย่างนี้หุยมันก็แอบบางเหมือนกันนะ มันบางมากเลยทุกคน เรากลัวขาดมากเลยอะ อันนี้เป็นเพลง ฉวนเซี่ยวทงเป้านะคะ เป็นเพลงเดบิวต์ของน้องๆเพลงแรกเลย ที่แบบน้องๆถ่าย MV กันเอง เพลงที่2ก็คือ อู่จิ้นเตอเมาเสียน กระดาษมันบางมากเลยทุกคน แล้วก็อันนี้นะคะ เจียเจียจนเพี้ยวเลี่ยง
今天你真漂亮，I say，不许胡思乱想。
โอ้โห แอบอ่านยากไปนิดนึง เซี่ยงยี่นั่นเอง Me before you ได้อยู่ เจี้ยนหยูเจียงหู และเพลงนี้นะคะ เพลงนี้เราชอบมาก เพลงย่าวหนีก่อน หรือถ้าเกิดให้แปลเป็นภาษาไทยตรงๆก็คือ อย่ายุ่งนะคะ อย่าสารแน เป็นเนื้อเพลงที่แบบว่า ถ้าเกิดใครบอกว่าเราทำไมเราไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมเราไม่เป็นอย่างนี้ ทำไมเธอไม่เป็นอย่างนั้น ทำไมเธอไม่เป็นอย่างนี้นะคะ ก็บอกเขาไปเลยค่ะว่า อย่ายุ่งนะคะ ย่าวหนีก่อนนะคะ นี่ แล้วก็เพลงนี้ เช่าเหนียนฉือใต้ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เพลง เสียวเสียวหาย เพลงนี้เป็นเพลงที่เราชอบมากอีกเพลงหนึ่ง เป็นเพลงที่หวังหยวนนะคะ หยวนเกอของเราเป็นคนแต่งให้น้องๆนั่นเอง สุดยอดมาก มีทั้งหมด 8 เพลงนะคะ เราต้องจับเบาๆอ่ะเนื้อเพลงอันนี้อ่ะ เพราะว่าเรากลัวว่าแบบมันจะขาดนะคะ เนื้อเพลงของคนอื่นเขาจะเป็นเล่มๆมาใช่ไหม อันนี้เป็นใบนะคะ ต่อมานะคะทุกคนเป็นโฟโต้บุ๊กจิ๋ว ที่เล่มจิ๋วแต่ว่าหนาเหมือนกัน เปิดมาหน้าแรกนะคะ เป็นน้องกระต่ายอยู่ในหมวกน่ารักอะ แล้วก็เป็นเด็กๆใส่ชุดนอน ปาร์ตี้ชุดนอน โอ้โห น่ารักมาก นี่แล้วก็เป็นเจียฉี่นะคะ อุ้ยพี่ติงน่ารักมาก ยิ้มหวานมาก แล้วก็ซงยาเซียน มีน้องหมีอยู่บนหัวน้องด้วยอ่ะ อันนี้เรายังไม่เคยเห็นรูปเต็มๆเลยเนาะ ดูแต่เบื้องหลังการถ่ายมา ซึ่งก็เด็กๆสุขสนมากจ้า ก็คือมีโมเมนต์หนึ่งนะคะ ชายจางก็คือ ทำโคมไฟล้มด้วย <laughs> ซนมากเด็กๆ นี่น้องเฉียง น้องหลินนะคะ คือ close up แบบหน้าดีมากเลย เบ้าหน้าพระเจ้าสร้างนะคะ รูปแบบว่าแอบเล็กไปหน่อยเนาะ อยากให้เล่มใหญ่ๆเหมือนกัน แต่ว่า ดูจากแพ็กเกจแล้วคือแบบถังทรงกลมอย่างนี้ เขาก็น่าจะแบบออกแบบมาให้ใส่ได้พอดีนะคะ คือคอนเซปต์ของอันนี้ก็ยังคงเป็นความสดใสอยู่เนาะ อันนี้เป็นรูปรวม คือขนาดมันอารมณ์แบบรูปถ่ายเลยอะ 4x6 นิ้วอะไรแบบนั้น โอ้ยอันนี้น่ารักอะเหมือนแบบว่าเอ้ยแข่งเล่นเกมกัน มีความกราฟิกอะไรต่างๆ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะทุกคน เป็น TF ก็คือต้องมีรูปคู่นั่นเอง นี่ แบบโอ้โห ไม่แผ่วเด้อจ้า น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นเหวินเซียนนะคะทุกคน น่ารัก แล้วก็อันนี้เป็นพี่ชายจาง น้องเฉียง น้องหลิน แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ รูปโค้ดอัพดีมาก หล่อมากทุกคน แอบเปิดยากนิดนึง เพราะเล่มมันเล็กนะคะ แล้วทีเนี้ยพอเล่มมันเล็กอ่ะ แล้วรูปมันไม่สามารถแบบเป็นรูปแนวยืนอย่างนี้ได้ไง พอมันมาเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันเปิดยากเข้าใจไหมทุกคน มันไม่สามารถกางเล่มออกมาให้เห็นน้องครบทั้งตัวได้อ่ะ พี่ติงนะคะ กับเฟรนช์ฟรายของเขา เนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้แล้วมันเปิดยากอ่ะทุกคน แอบเสียดายตรงนี้เนาะ เยาเหวินมีความกุชชี่บอยนะคะ เป็นเสื้อกุชชี่คอลเลกชันโดราเอมอนนั่นเอง แล้วก็พี่ชายจางน่ารักมากใส่ชุดเอียมด้วย นี่น้องเฉียงนะคะ เสื้อขาวธรรมดาก็หล่อแล้ว แล้วก็น้องหลิน น้องหลินแบบ อีน่ารักสดใส เป็นแบบกุชชี่บอยเหมือนกัน เฮ้ย นี่เราใส่หมวกเหมือนกันเลยเห็นไหม เราไม่ได้คิดมานะ บังเอิญ บังเอิญ ความจริงเราก็มีหมวกสีนี้เหมือนกัน แต่ว่า บังเอิญหยิบสีนี้มา ก็ถือว่าทรงหมวกเหมือนละกันนะคะ โอ้ย ยิ้มหวานมาก เหยือนเซียน น่ารักทั้งสองคนเลย แล้วก็จบด้วยสองคนนี้ใช้เฟรนช์ฟรายตีกันนะคะ คือเราชอบรูปในเล่มนี้มากเลยอะ รูปดีมาก ทุกคนหล่อมาก น่ารักมาก สดใสที่สุด แอบเสียดายนิดนึงตรงรูปแนวยืนนะคะ เพราะว่าผิดสัดส่วนอะดูมันอึดอัดไปหน่อย อยากให้เล่มใหญ่ๆกว่านี้นะคะ อันนี้ทุกคนต่อมาอันนี้นะคะ เป็น การ์ดอีกแล้ว การ์ดเยอะมากทุกคน เป็นการ์ดกลมนะคะ ด้านหลังเป็น ชื่ออัลบั้ม แล้วก็อันนี้ เห็นดำๆอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นกิมมิคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่า ทำยังไงให้รูปมันออกมาชัดนะคะ นี่เลย อุปกรณ์ของเรา ไดร์เป่าผมนั่นเอง เพิ่งเอามาเป่าผมเมื่อตะกี้เลยนะคะ ยังตั้งอยู่ตรงนี้ เป็น การ์ดที่เมื่อให้ความร้อนแล้วเนี่ย รูปจะปรากฏชัดขึ้นมา นี่
เราเป่าให้ดูเลย
นี่นะคะ รูปออกมาแล้ว เป็นเด็กๆ7คน เป็นรูปเหมือนในโฟโต้บุ๊กนะคะ อ่ะ อีกใบหนึ่ง นี่นะคะ โดนความร้อนแล้วรูปเขาก็จะออกมาชัดนั่นเอง อันนี้น่ารัก เราชอบอันนี้ แบบมีกิมมิคให้เราได้เล่น ต่อมานี้ค่ะทุกคน <laughs> เราเห็นแล้วเราแบบ <laughs> แอบขำมาก เป็นสติกเกอร์ของน้องๆนะคะ สติกเกอร์แต่งตัวตุ๊กตา <laughs> เราเอาออกมาให้ดูทีละคนดีกว่า นี่นะคะ มีครบ7คนเลยทีเดียว ชุดน่ารักมาก มี2ชุดนะคะ ก็คือชุดแดงกับชุดนอน เหมือนกับ ในเล่มนี้เหมือนกันนะคะ มันตลกอะทุกคน ก็คือหัวเป็นน้องๆนะคะ แต่ว่าตัวเป็นตุ๊กตา <laughs> คือถ้าเกิดออกแบบมาเป็นรูปกราฟิกการ์ตูนน้องๆเลยก็อาจ จะโอเคกว่านี้ อันนี้มันดูตลกอะ แต่มันก็น่ารักนะทุกคน เราจะลองหาวิธีเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงได้บ้าง นี่นะคะ น่ารัก มีตุ๊กตุ่นตุ๊กตามาให้ด้วย แถมชามข้าวด้วยทุกคน แล้วก็มาถึงไฮไลท์อย่างสุดท้ายนะคะทุกคน ก็คือการ์ดนั่นเอง เป็นการ์ดที่เราจะได้ลุ้นกัน ก็คือของเราเนี่ยเลือกเป็นอัลบั้มของรวมวงมาใช่ไหม การ์ดก็จะเป็นการ์ดรวมเนาะ ก็จะเป็นรูปคู่ต่างๆ แต่ว่าถ้าเกิดใครซื้อแบบเป็นสมาชิกเดี่ยวมานะคะ การ์ดก็จะเป็นรูปของสมาชิกคนนั้นเลย เรามาดูดีกว่าว่าเราจะได้การ์ดใครบ้างนะคะ ที่เราแอบลุ้นคือเราอะอยากได้การ์ดของน้องหลินคู่กับน้องเซียนเนาะ ดูว่าเราจะได้หรือเปล่า เรามีโมเมนต์ลุ้นการ์ดเหมือนด้อมเกาหลีแล้วนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้ยังไง เราก็ไม่แลกนะคะ ถือว่าเป็นดวง ฉีซินนั่นเองสองคนนี้นะคะ มาเจฉีติงเฉิงซิน อุ้ย พี่ติงกับน้องเหวิน แล้วก็รูปนี้ นี่มาเจฉีกับซงยาเซียนนะคะ ต่อมา เราได้แล้ว เราได้การ์ดน้องหลินน้องเซียนแล้ว อุ้ยดีใจอ่ะ ถือว่าแบบน้องยังมีดวงกับเราอยู่ โอ้ยขอบคุณมาก คือแบบโอ้ดีใจมากจริงๆ ต่อมานะคะเป็น นี่น้องหลินกับพี่ติง น่ารักมาก มีลูกโป่งเยอะแยะเลย มี เหวินเหยียนเหวินด้วย เป็นหลิวเย่าเหวินกับเหยียนห้าวเฉียงนะคะ เป็นรูปเซตชุดนอน แล้วก็สุดท้ายเป็นน้องหลินกับพี่ชายจางนะคะ ถ้าเกิดนับดีๆก็คือมันจะมี7ใบ เป็น7คู่นะคะ น่ารักมาก และสิ่งที่เป็นไฮไลท์ยิ่งกว่าการ์ดที่เราสุ่มไปนะคะ ก็คือสิ่งนี้เลย เป็นสายนะคะ ไว้สำหรับคล้องเจ้าถังป๊อปคอร์นนี้เอาไว้แบบสะพายเป็นกระเป๋า แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ คือเรานะคะ ได้หูเกี่ยวกระเป๋ามาข้างเดียวค่ะทุกคน อันนี้คือแบบปกตินะคะ คือมันจะมี2ด้านอย่างนี้ นี่ แต่นี่คือสิ่งที่เราได้มาในครั้งแรกค่ะ คุณพี่จะให้หนูสะพายยังไงคะ ความจริงที่เราไม่ได้พูดไปตอนแรก เพราะว่า เราอะยังไม่แน่ใจไงว่าจริงๆแล้วมันมีหูเดียวหรือ2หู เพราะว่าคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวแบบพันไปพันมาก็ได้ แต่พอถามหลายๆคนมาแล้วบวกกลับไปดูคลิปนะคะ ที่น้องๆแกะก็พบว่า มันมี2หูจริงๆทุกคน แล้วเขาไม่ได้เย็บมาให้เราตั้งแต่แรก <laughs> แต่ว่า ร้านหยางนะคะ <laughs> เขาก็ได้ให้เรามาอีกอันนึง อันนี้ต้องขอบคุณร้านหยางมากๆเลยจริงๆนะคะ ร้านหยางก็มี เหมือนเซตหนึ่งที่ซื้อมาเกิน แล้วก็ คือจริงๆเขาขายได้อีกเซตหนึ่งอะ แต่เขาให้อันนี้เรามา ความจริงไม่ใช่ความรับผิดชอบของร้านเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าร้านก็ใจดีนะคะ ถ้าฟัง ทำไมไม่มี QC ของเลย เราเองก็ค่อนข้างคาดหวังกับอัลบั้มแรกนี้พอสมควรเลยนะทุกคน เพราะว่ารอมา5เดือนน่ะ กว่าน้องจะมาถึงไทย แต่สิ่งที่ได้ก็คือนี่นะคะ สายกระเป๋าที่หูไม่ครบ ความจริงเราก็ไม่ชอบคนที่แกะไปบ่นไปด่าไปอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้เรามีเหตุผลให้ต้องบ่นแล้วนะคะ รอบนี้ไม่บ่นไม่ได้จริงๆ ซึ่งครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่แบบมีของที่ไม่ได้แบบคุณภาพอย่างนี้ออกมา ถ้าเกิดย้อนกลับไปตอนที่เราซื้อปฏิทิน TYT ตอนนั้นถ้าเกิดสังเกตดีๆนะคะ เดือนตุลาคมอะวันที่มันจะมีวันที่ 18 อยู่ 2 วันเว้ย ซึ่งมันแบบข้ามเลข 17 ไปเลย แล้วก็กลายเป็นเลข 18 2 ตัวแทน อันนั้นก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราสังเกตได้ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ มาแจ็คพอตเอาคราวนี้แหละ บางทีเราก็อยากจะสนับสนุนของ Official ของน้องใช่ไหม แต่ว่าบางทีของ fan-made อะทำคุณภาพดีกว่า จากที่เราแกะให้เห็นไปนะคะ ก็ตามนั้น เราต้องขอบคุณร้านหยางอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ที่ให้สายอันนี้ใหม่เรามา เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีสายอันนี้เราก็คงต้องแบบว่าติดต่อกับทางจีน ซึ่งวุ่นวายกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าเราก็อยู่ไทยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย เราก็ได้สะพายเหมือนเพื่อนแล้ว ได้สะพายถังป๊อปคอร์นแล้วทุกคน แล้วก็อย่างที่เราเคยบอกทุกคนไปว่าเราจะหาวิธีการเล่นสติกเกอร์แต่งตัวตุ๊กตาน้องนะคะ วันนี้เรานึกวิธีออกวิธีหนึ่งแล้วเราก็ได้ลองทำดูไปเมื่อกี้เลยนะคะ เราต้องมีนี่ก่อนค่ะ อันนี้คือป้ายตั้งโต๊ะนะคะ เหมือนเวลาที่ร้านอาหารเขาตั้งเมนูบนโต๊ะหรือว่าติดโปรโมชั่นอะไรแบบนี้ แล้วเราก็ใช้นี่ค่ะทุกคน ปกรายงานใส นี่เอามาตัดเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นขนาด A5 แล้วเราก็ติดสติกเกอร์ลงไปนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ติดน้องลงไปก่อน แล้วก็ติดชุดน้องในอีกแผ่นหนึ่ง นี่ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเสื้อให้น้องได้หลากหลาย อย่างเช่นอันนี้หมาเจียฉีนะคะ นี่แต่งเป็นชุดนอน แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนคนเปลี่ยนชุดไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ลองเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ นี่อันนี้เป็นอีกชุดหนึ่ง อันนี้เป็นชุดของน้องเฉียงนะคะ เราเอามาใส่ให้หมาเจียฉี เราสามารถเปลี่ยนคนได้ด้วย นี่ลองใส่น้องหลินเข้าไปดู นี่นะคะ ทุกคนสามารถใส่เสื้อร่วมกันได้หมดเลย เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ไม่ต้องแกะสติกเกอร์ไปมา เพราะว่าถ้าเกิดแกะแล้วกาวมันก็จะหายไปเรื่อยๆเนาะ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ เผื่อใครอยากจะเอาน้องไปตั้งที่หัวเตียงอย่างนี้ก็น่ารักดีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวอัลบั้มแรกของน้องๆ TNT อัลบั้ม 舞象之年 ตอนนี้ก็เปิดขายรอบ 2 อีกแล้วนะคะ รอไปยาวๆอีกประมาณ 2 เดือน <laughs> ถ้าเกิดใครยังไม่ซื้อก็สามารถไปซื้อได้นะคะ มาห้อยถังป๊อปคอร์นไปด้วยกันทุกคน เป็นแก๊งป๊อปคอร์นนะคะ นี่น่ารักมาก สำหรับความประทับใจอัลบั้มนี้เราก็ ให้ไม่มากละกัน ให้ 6.5 ละกันนะคะ เพราะว่าหักคะแนนความเฟลอะเพราะว่าเราได้ใส่กระเป๋าไม่ครบมา1นะคะ แต่ว่าอันอื่นก็โอเค เราได้การ์ดใบที่อยากได้นะคะ แล้วก็มีกิมมิคน่ารักน่ารักให้เล่นเยอะเลย มีอย่างเช่นเจ้า แต่งตัวตุ๊กตาน้องอันนี้นะคะ ครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาแกะกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ครั้งหน้าเจอกันค่ะ บ๊ายบาย <laughs> หมดแรงแล้วทุกคนเหนื่อยมาก <laughs> บ๊ายบาย